สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกๆท่านเลยครับที่ให้การติดตามและเป็นกำลังใจให้ทางช่องอำพล channel มาโดยตลอดขอบคุณหลายๆครับจากใจจริงเมื่อนี้ เป็นเย็นของวันที่ 2กันยายนปี 2564 ครับ ผมสิพามาตามเลข ศาลเจ้าพ่อขุนอุดมครับพี่น้อง บอกได้เลยว่าแม่นจริงครับ ผมจุดเลขธูปได้57ครับ57แต่ว่าเลขสุดท้ายโตสุดท้ายนะบ่ยอมใหม่เลยก็เลยได้เป็น57เลยครับ หวยรัฐบาลก็มาออก75บ่ตามบ่ได้แล้วครับ แต่ว่าเลขธูปที่ผมจุดไปได้57แต่ว่าตัวสุดท้ายคล้ายๆเป็นเลข6นั่นล่ะเป็นหาง6นะครับ6กับ9ก็ตัวเดียวกัน ถ้าแม่น6กับ9ตัวเดียวกันพี่น้องเอ้ยเข้าทั้งบนทั้งล่างครับเดี๋ยวเรามาตามกันต่อเลยครับงวดนี้กับศาลเจ้าพ่อขุนอุดม เดี๋ยวผมจะไปขอให้ด่วนๆเลยครับมื้อนี้เดี๋ยวค่อยติดตามรับชมคลิปแล้วครับภาวนาขอพรศาลเจ้าพ่อขุนอุดมไปนำกันครับพี่น้องไป เดี๋ยวไปขอกันเลยครับผมน้องเดี๋ยวไปกันเลยครับพี่น้องกับศาลเจ้าพ่อขุนอุดมครับ ครับพี่น้องตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงศาลเจ้าพ่อขุนอุดมแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาขอโชคกันเลยครับในงวดของวันที่16 กันยาปี 2564 ครับ ครับพี่น้องนี่ครับ ซึ่งผมได้มา จุดเลขธูปของงวดที่แล้วครับ ได้57ครับพี่น้อง57 57เลขธูปตัวสุดท้ายบ่ใหม่ครับก็เหลือเลข57ครับ ก็ถือว่า เจ้าพ่อขุนอุดมเพิ่นเริ่มให้โชคเขาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาขอกันต่อเลยครับงวดนี้ของงวดวันที่16 กันยาปี 2564ครับศาลเจ้าพ่อขุนอุดมครับ สาธุเด้อเจ้าพ่อมาขออีกแล้วเด้องวดนี้ ให้เขาตรงๆเด้องวดนี้ ครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาจุดธูปจุดเทียน ไหว้เจ้าพ่อขุนอุดมเลยครับ สาธุเด้อสาธุเด้อเจ้าพ่อขุนอุดมที่ศักดิ์สิทธิ์ มื้อนี้ก็มาขอโชคขอลาภไปฝาก FC อยากให้ FC ทุกๆท่านที่เพิ่นกำลังรับชมในช่องของอำพล channel นี่มีโชคไปนำกันเพราะว่างวดที่แล้วเจ้าพ่อให้5775ครับ เข้าเต็มๆครับงวดนี้ก็ขอให้เด้อเจ้าพ่อขุนอุดมเนี่ย ให้เลขธูปเขาตรงๆ3ตัวตรงๆเด้อสาธุ ครับพี่น้องเดี๋ยวอยู่ข้างๆกันเป็นศาลของกุมารไอ้ไข่ครับเดี๋ยวผมขอไหว้น้ำแดงสักหน่อยนะครับ ขอเจ้าพ่อขุนอุดมไปขอตรงๆเลยเด้อขออีกคิดว่า ครับพี่น้อง นี่แหละครับศาลเจ้าพ่อขุนอุดมที่เพิ่นให้เลขธูปเข้าตรงๆกับ5775ครับพี่น้อง นี่ผมกะมาขอสิจุดเลขธูปกับเขย่าเซียมซีสองอย่างนะครับพี่น้องเด้อมื้อนี้เพราะว่าปู่ขุนอุดมเพิ่นเคยให้เข้าเลขธูปงวดนี้กับภาวนาไปนำกันให้ปู่ขุนอุดมเพิ่นให้เลขธูปเข้าตรงๆช่วงรอเลขธูปเดี๋ยวมาเขย่าเซียมซีครับพี่น้อง มาเขย่าเซียมซีเดี๋ยวสิขอเขย่าเซียมซีครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิขอเขย่าเซียมซีครับเฮามาลุ้นเลขธูปสองอย่างกันงวดนี้ของงวดวันที่16กันยายนปี2564ผมกับภาวนาขอพรจากเจ้าพ่อขุนอุดมให้เลขธูปเข้าอีกครับงวดนี้ให้เข้า3ตัวตรงๆเลยก่อนช่วงที่รอเลขธูปเดี๋ยวมาขอโชคเขย่าเซียมซีนำครับออกมาแล้วครับพี่น้องออกมาแล้วครับเดี๋ยวเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ครับเลขเซียมซี่ออกมาแล้วครับงวดนี้กับศาลเจ้าพ่อขุนอุดมครับได้17ครับผมขอเขย่าครั้งเดียวเด้อครับพี่น้องขอเขย่าครั้งเดียวได้17ครับสาธุเด้อเจ้าพ่อให้เข้าตรงๆเด้อมันนี้ได้17ครับเดี๋ยวเฮามาลุ้นเลขธูปกันต่อครับครับพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปกับศาลเจ้าพ่อขุนอุดมเลยเพราะว่างวดที่ผ่านมาบางหันนี่เพิ่นให้57 75เข้าตรงๆครับพี่น้องเดี๋ยวงวดนี้มาลุ้นกันต่อเลยครับครับงวดวันที่16กันยายนปี2564ครับเลขธูปศาลเจ้าพ่อขุนอุดมครับ ครับพี่น้องตอนนี้เลขธูปกับไหม้ เป็นตัวที่สองนะครับเป็นตัวล่างๆเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันลุ้นไปนำกันไปเรื่อยๆครับ ว่าปู่ขุนอุดมงวดนี้เพิ่นสิให้เลขตัวใด จังใดก็ขออีกเด้อปู่เด้อขออีกให้เข้าสามตัวตรงๆโหลดมาหันได้มาสองตัว5775งวดนี้ก็ ให้ใหม่หมดตัวเลขใหม่หมดทุกตัวโหลดให้เข้าตรงๆชัดๆโหลดงวดนี้ ครับพี่น้องก็เริ่มใหม่ไปตัวที่สองแล้วครับ ครับพี่น้อง เลขธูปกับใหม่ไปสองตัวแล้วครับ ได้ออกมาเป็น45ครับคล้ายๆ45ตัวบนบ่ค่อยชัดปานใดครับ เดี๋ยวมาลุ้นตัวสุดท้ายกันเลยครับ ลุ้นตัวสุดท้ายกันเลยกับการมาขอโชคลาภอยู่ศาลเจ้าพ่อขุนอุดมครับงวดนี้ของวันที่16กันยายนปี2564ครับ ครับพี่น้องตอนนี้เลขธูปกะเริ่มใหม่ใกล้หมดแล้วครับเดี๋ยวเรามาลุ้นตัวสุดท้ายกันเลยครับว่า เลขธูปที่มาจุดขอศาลเจ้าพ่อขุนอุดมงวดนี้ สิได้ตัวใดครับมาลุ้นตัวสุดท้ายกันเลยครับ จังใดก็ขอปู่เด้อให้เข้าอีกเด้องวดนี้ ให้ FC ที่เพิ่นกำลังรับชมอยู่ให้เพิ่นมีโชคไปนำกัน ให้เข้าตรงๆเลยเด้อปู่เด้อปู่ขุนอุดมที่ศักดิ์สิทธิ์ ครับ เดี๋ยวเลขธูปตัวสุดท้ายกำลังจะใหม่หมดครับพี่น้อง ลุ้นไปนำกันครับว่าปู่ขุนอุดมเพิ่นสิให้ เลขตัวใดของงวดนี้ครับ ครับพี่น้องตอนนี้เลขธูปก็ ใกล้จะใหม่ตัวสุดท้ายใกล้หมดแล้วครับพี่น้อง มาลุ้นกันเลยครับ กับการมาขอโชคลาภ จุดเลขธูปขอโชคอยู่ศาลเจ้าพ่อขุนอุดมงวดนี้ครับ สาธุเด้อปู่เด้อให้เข้าคืองวดที่แล้วเด้อให้เข้าตรงๆโลด งวดที่แล้วปู่ก็ให้5775งวดนี้ก็ ให้เข้าสามตัวโลดมื้อนี้ใหม่หมดจดเลยครับพี่น้อง ใหม่หมดจดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ใหม่หมดแบบขาวสะอาดแล้วครับพี่น้อง ครับ ออกมาแล้วครับเลขธูป ศาล เจ้าพ่อขุนอุดมครับงวดนี้ของงวดวันที่16กันยายนปี2564ครับ459ครับพี่น้อง459ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับฝากไว้เป็นแนวทาง ในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ คลิปนี้ก็ขอขอบ บุญขอบคุณหลายๆ FC ทุกท่านเลยที่กำลังติดตามรับชมคลิปอยู่ขอให้โชคดีเด้อ งวดของวันที่16กันยายนปี64นี่ ให้ถึงรางวัลที่1ทุกๆท่านโลด คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ให้นอนหลับฝันดีตื่นขึ้นมาก็ได้เงินได้ทองเต็มกระเป๋าโลด ให้หมดทุกข์หมดยากหมดโศก ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ